วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่สอง ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเจ็ดคน พร้อมทั้งพระราชทานโล่เกียรติยศแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวนหนึ่งคน ผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสองคนอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นจำนวนสี่คน และอาจารย์ดีเด่นของกองทุนเอกินเหล่าเกเซนอนุสรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งคน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาเขตปัตตานี และวิทยาเขตตรัง รวมจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าสิบเจ็ด คนสำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อนวัตกรรมและสังคม ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และเป็นกลไกหลักในการพัฒนาภาคใต้และพัฒนาประเทศ บนพื้นฐานพหุวัฒนธรรมและหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ผู้ใฝ่รู้ได้มีโอกาสเข้าถึงความรู้ในหลากหลายรูปแบบ สร้างความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในสาขาที่สอดคล้องกับศักยภาพพื้นฐานของภาคใต้ และเชื่อมโยงสู่เครือข่ายสากลผสมผสานและประยุกต์ความรู้ ประสบการณ์การปฏิบัติสู่การสอน เพื่อสร้างปัญญา คุณธรรม สมรรถนะ และโลกทัศน์ให้แก่นักศึกษา โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ความสำคัญตอนหนึ่งว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่า บัณฑิตเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง จึงต้องมีความมุ่งมั่นที่จะประกอบอาชีพการงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต และขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ในวันนี้ใครจะกล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองนั้น ต้องเป็นผู้ถึงพร้อมทั้งในด้านความรู้และความคิดจิตใจ กล่าวคือ นอกจากจะมีความรู้ในหลักวิชาการอย่างลึกซึ้งกว้างขวางแล้ว ยังต้องมีความคิดวิจารณญาณที่ถูกต้อง กับมีใจที่ยึดมั่นในคุณธรรมด้วย จึงขอให้บัณฑิตตั้งใจพยายามพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อมดังที่กล่าว เพราะประเทศของเรายังต้องการบุคลากรที่มีคุณภาพมาร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อสำคัญ ขอให้ทุกคนน้อมนำพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง มายึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติงานสร้างสรรค์ประโยชน์